2 ปีที่แล้ว 400 บาท ปีนี้เหลือ100กว่าบาท โอ้ เจ็บใจจริงๆ ขาตั้งตัวนี้ตอนที่มันหุบอยู่มันได้ 32 เซน แต่ถ้าตอนที่มันอ้าขึ้น มันได้ 175 เซน แล้วคือมันสูงมากๆ ดู เนี่ยทำไมผมจะไม่ชอบ ถ่ายได้หลายมุม ถ่ายได้ทั้งสูงจนต่ำลงมาเตี้ยดินเลย แล้วตัวจับของมันเนี่ยแข็งแรงมากไม่อ้อนแอน จับโทรศัพท์ตัวใหญ่ ๆ ได้ของผมเป็น 16 Pro Max เนี่ยขยายได้ใหญ่มากๆ แล้วมีที่ล็อก ล็อกเสร็จก็ปล่อยแล้วก็ถ่ายรูปได้เลย แล้วมันสามารถถ่ายก้มด้านล่างจนถึงแบบนี้ได้ สามารถถ่ายเงยจนถึงแบบนี้ได้ บอกเลยว่าขาตั้งน้อยมากที่จะทำแบบนี้ได้ แล้วถ้าผมจะถ่ายคลิปแบบ vlog ผมสามารถถือแบบนี้แล้วสามารถพูดคุยไปด้วยได้ ซึ่งตัวด้านล่างนี้มันจะถ่วงไว้ไม่ให้มือผมสั่น แล้ววิดีโอของเราจะสวยมากขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีที่ถือตรงนี้ ต่อมาคือสามารถหมุน 360 องศาแบบนี้ได้ แล้วบอกเลยว่าเขามีตัวล็อกแบบนี้นะ ล็อกปุ๊บลมพัดแค่ไหนก็ไม่สามารถเอียงได้แล้ว อ๋อเกือบลืมไปเลยเขามีรีโมทบลูทูธที่ใส่ถ่านมาด้วยเรียบร้อยพร้อมใช้งาน เราก็แค่ออกมายืน แล้วสามารถกดถ่ายรูประยะไกลได้เลย มันจะเก็บอยู่ในนี้นะครับ สุดท้ายทุกคนเห็นน็อตตัวนี้ไหมครับ นี่แหละที่ผมชอบมาก เพราะสามารถต่อกล้องใหญ่ ต่ออุปกรณ์เสริมได้ ต่อไฟได้ด้วยตัวนี้ตัวเดียวเลย พูดมาถึงตอนนี้คงไม่แปลกใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงซื้อมา 2 ตัวแล้ว เพราะว่ามันใช้งานง่ายสะดวกในการพกพา แล้วราคาถูกด้วย อันแรกที่ผมซื้อมาอันเนี้ยราคาบอกเลยว่า 399 นะทุกคน แต่เนี่ยผ่านมา 2 ปีแล้วลดเหลือแค่ไม่ถึง 200 บาท ลองกดตะกร้าดูราคาถูกจริงๆ เนี่ยบอกไว้เลยสมัยนี้ซื้อติดตัวมีประโยชน์แน่นอน 100% เพราะฉะนั้นกดตะกร้าเลยครับมาใช้ด้วยกัน